ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคลิปเกม FM Mobile 2026 นะครับ ก็ มีเพื่อนๆถามมาทาง YouTube ช่องผมนะว่า ขอวิธีพิมพ์หารายชื่อแบบเฉพาะเจาะจงหน่อยนะครับ ผมก็เลย มาทำคลิปช่วงสั้นๆ แบบว่าตอบคำถามให้ดูแล้วกันครับว่าทำยังไงนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า ผมได้ลองทำมาแล้วนะครับ มันหาเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ ถึงแม้เราจะพิมพ์ชื่อเต็มๆอย่างถูกต้อง หรือจะพิมพ์แค่ชื่อสั้นๆ อักษรย่อ มันก็ไม่เจอนักเตะที่เราหานะครับ ยกตัวอย่างในคลิปนี้ผมจะลองหาแฮร์รี่เคนในรายชื่อเฉพาะเจาะจงนะครับ ยังไงก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ต้องบอกว่าผมไม่ได้เก่งเกมนี้เป็น master นะครับ แต่ว่าก็พอที่จะรู้บ้างนะครับ อันไหนที่ไม่รู้ก็ อาจจะลองศึกษาดูก่อน หรือไม่ก็ลองถามคนในกลุ่มอธิบายให้ฟัง หรือถ้าเกิดอันไหนไม่รู้จริงๆก็จะลองเล่นด้วยตัวเองก่อนแล้วจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ก็ ให้เรามาที่หน้านะครับ หน้าแว่นขยายนะครับ แล้วก็ไปที่ทางด้าน ค้นหานักเตะนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ ผมพิมพ์ว่าเคนนะครับเฮลิเคนเนาะยกตัวอย่างนะครับเฮลิเคน นี่นะครับ ผมใส่ชื่อเขานะครับเคนไว้ข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้น ผมใส่ชื่อไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ใส่ชื่อตรงนี้ไปแล้วนะครับ กรอกชื่อนะครับ ชื่อนักเตะนะครับ ผมจะระบุแค่นี้นะครับ ชื่อก่อนแล้วกันเนาะ แล้วกดยืนยันนะครับ ทุกอย่างตำแหน่งผมจะไม่ได้ระบุนะครับ พวกตำแหน่งคุณสมบัติจะไม่ได้ระบุเลย เน้นชื่ออย่างเดียวนะครับ ก็กดยืนยันเข้าไป สังเกตนะครับ มันจะเจอทั้งหมด 3 หน้านะครับ หน้าที่ 1 หน้าที่ 2 หน้าที่ 3 แต่ไม่มีทางด้านเฮลิเคนนะครับ นี่นะฮะ ค่าตัวสูงสุดที่เจอแค่ 2,500,000 แต่ว่าเฮลิเคนเนี่ย ค่าตัวสูงสุดเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะ แป๊บนึงนะตอนนี้ 83 ล้าน ไม่เจอนะครับ อันนี้คือการหารายชื่อแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่ถ้าเกิดผมพิมพ์ชื่อเต็มๆล่ะ มันจะขึ้นไหมนะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เฮลิเคนนะครับ สะกดยังไง H A R R Y นะครับ มาพิมพ์นะครับ H A R R Y นะครับ เคนนะครับ ตามนี้เนาะ ลองกดเข้าไปนะครับ ตามนี้นะฮะ เฮลิเคนนะครับ กดค้นหานะ อันนี้พิมพ์ชื่อแบบตรงๆเลยนะ ไม่เจอเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะพิมพ์ชื่อนักเตะเต็มๆ หรือว่าพิมพ์เฉพาะชื่อหรือนามสกุลเนี่ย มันก็ไม่โชว์นะครับ ทีนี้ผมจะลองดูนะ ในคลิปนี้เลย ถ้าเลือกเฉพาะเจาะจงเป็นนักเตะอังกฤษนะครับ เพราะว่าแฮร์รี่เคนเป็นนักเตะอังกฤษเนาะ เราลองไปหานักเตะอังกฤษนะครับ จริงๆไม่น่าจะขึ้นได้ดีกว่านี้นะ กดเข้าไปนะครับ อังกฤษ ตกลงนะครับ กดยืนยัน ก็ไม่เจอนะครับ แต่ถ้าเกิดผมไปลบรายชื่อนะให้มันสั้นลงนิดนึงนะครับ KANE นะ เคนนะครับ ตกลงนะครับ กดค้นหา ที่เจอมันก็มีแค่หน้าเดียว ไม่เจอแฮร์รี่เคนนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจนะว่าไอการหาชื่อเฉพาะเจาะจงภายในเกมอันเนี้ย ทำไมมันถึงไม่เจอนักเตะที่มีชื่อ อักษรเดียวกันหรือว่าใกล้เคียงกันนะ ยกตัวอย่างผมพิมพ์ คำว่า K ตัวเดียวก็ได้นะครับ สมมุติว่าเรารู้ชื่อนักเตะว่าเคนอย่างเงี้ย พิมพ์ตัว K เข้าไปแล้วกดยืนยันนะครับ นี่ มันก็จะเป็นนักเตะทั้งหมดเลยนะครับ อันเนี้ย600นี่นะครับ สังเกตข้างบนนะ 697 หน้านะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเรียงจากที่มูลค่าสูงสุดนะครับ พิมพ์ไปเลยก็ได้นะ อย่างนี้ผมว่าน่าจะง่ายกว่านะครับ พิมพ์แค่อักษรตัวเดียวพอ แต่ถ้าเกิดเราจะไปให้มันแคบนิดนึงนะแฮร์รี่เคนอยู่ทีมชาติอังกฤษใช่ไหม จะได้ไม่เยอะเกินไป กดตกลงนะครับ ทีนี้มาดูกัน ดูตามมูลค่านักเตะนะฮะ ทีมชาติอังกฤษ และเป็นกองหน้าด้วย ลองดูซิ จะเจอไหม มันก็ยังไม่เจอนะ แฮร์รี่เคน 83 ล้าน ก็ไม่ได้อยู่ในจุดตรงนี้นะครับเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงไม่เจอแฮร์รี่เคนนะครับ ทั้งที่ ก็มีตัว K เหมือนกันนะครับ เนี่ย เจอนักเตะคนอื่นนะครับ แฮร์รี่เคนนี่ไม่เจอนะ ผมก็ไม่แน่ใจทำไมถึงไม่เจอนะดูครับ ทีมชาติอังกฤษเหมือนกันนะครับ ข้อมูล 83 ล้าน แต่ว่าที่เจอเนี่ย มันจะมี 151 ล้านของซาก้านะครับ แล้วก็ลูอิส สเกลลี่นะ 83 ล้าน รองลงมาจะเป็นวิลนะครับ แลนเชอร์นะ อาฟิกอภัยนะครับ เนี่ย หายนะ แฮร์รี่เคนไม่เจอนะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเกมมันหาชื่อเจาะจงยากจังเลยนะครับ อันนี้ผมมาดูแบบว่าตัว K อย่างเดียวไม่เลือกสัญชาตินะครับ เอามูลค่าเป็นหลัก จะเจอแฮร์รี่เคนไหมนะ แฮร์รี่เคน 83 ล้านนะครับ น่าจะอยู่มาสักหน้า 2 หน้า 3 นะครับ ก็ยังไม่เจอนะ <laughs> ไม่มีแฮร์รี่เคนในนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจทำไมถึงไม่เจอนะฮะ เนี่ยเจอโจชัวคิมมิชนะครับ แต่ไม่เจอแฮร์รี่เคน แปลกมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราอยากจะหานักเตะคนไหนนะครับ ก็ลองพิมพ์ชื่ออย่างนี้ไปก่อน หรือไม่ก็ถ้าเกิดจำสถานะ เข้าไปที่ Google ก็ได้นะว่านักเตะคนนี้อยู่ทีมอะไรล่าสุดนะครับ ยกตัวอย่าง นักเตะคนนั้นอยู่ทีมอะไรล่าสุดเนาะ ให้เราไปหาที่สโมสรก็ได้นะครับ สมมติผมสมมติเดดิก้าดูทีมบาเยิร์นนะครับ แล้วก็มาดูพวก การย้าย ประวัติย้ายทีมนะครับเนี่ยมาดูตรงนี้ก็ได้ เผื่ออยากจะรู้ว่านักเตะคนนี้เคยอยู่บาเยิร์นปัจจุบันไปอยู่ไหนนะครับ น่าจะง่ายกว่านะครับเนี่ยอาจจะมีย้ายเข้าย้ายออกทั้งหมดนะครับ มีใครไปบ้างก็สามารถดูได้จากสโมสรนั้นๆนะเพราะว่าผมลองดูแล้วหานักเตะ ที่พิมพ์รายชื่อเนี่ย โอกาสที่มันจะเจอก็ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรทำไมถึงไม่เจอแฮร์รี่เคนนะทั้งที่อักษรตัวเป็น K เหมือนกันนะครับ และนี่คือคลิปการหานักเตะนะครับ กับเกม FM Mobile 2026 นะครับแล้วก็ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ